ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ufa หนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ufa หนึ่งหกแปด
สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วครับพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ แล้วก็กลุ่ม Facebook ครับไลฟ์ดูบอลสดดูบอลฟรีลงทีเด็ดทุกวันโดย ufa หนึ่งหกแปด เบสครับส่วนของลุงจ่มเองครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องจริงช่องหลักช่องสำรองครับเพื่อที่จะไม่พลาดทัศนะดีๆประกอบการลงทุนเรามาดูบันทึกการลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคู่แรกคู่หลักของเราครับ เอสตูดิเอนเตสเสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้สลับเต็งเจ้าครับส่วนสกอร์ต่ำสองลูกกินคู่ต่อมาครับอังกฤษครับชนะเยอะไปหน่อยครับชนะไปศูนย์ประตูต่อสามครับอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ดได้เข้ารอบชิงครับคู่นี้สลับเต็งกินเต็มครับส่วนสำหรับสกอร์ต่ำนะครับอังกฤษดันยิงได้อีกหนึ่งลูกนะครับก็เลยเสียไป แล้วก็คู่สุดท้ายครับยูเครนครับยันไม่อยู่ครับแพ้สเปนไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้สลับเต็งตายนะครับสกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า ก็ตายเช่นกันนะครับยูเครนปาฏิหาริย์ไม่สำเร็จนะครับสเปนได้ไปเข้าชิงกับอังกฤษครับฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ดครับเมื่อคืนครับผลประกอบการลบ สองพัน แล้วก็ผลประกอบการรวมครับบวก หนึ่งหมื่น คืนนี้ครับบอลน้อยลุงพาไปที่ยูโรจิ๋วนะครับ ยู สิบเก้า ครับรุ่นนี้ไม่มีพักนะครับเหนื่อยยากหายไวครับแล้วก็ไปที่ฟินแลนด์ดิวิชั่นสองครับซึ่งถ้ายังหาช่องทางดูกันอยู่ลุงจ่มแนะนำไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล หนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม ครับทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล หนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยครับลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจัดให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถ้าลมให้เว็บล่มกับลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันพฤหัสที่หกกรกฎาคมครับคู่แรกครับฟินแลนด์ดิวิชั่นสองครับ ที พี เอส ตูคูครับจะเจอกับคอตโคล่าคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ ภาพรวมนะครับและก็ความพร้อมของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านก่อนนะครับ ที พี เอส ตูคูครับสิบสามนัดชนะห้าเสมอสี่แพ้สี่ยิงได้ยี่สิบเสียสิบแปดครับมีอยู่สิบเก้าแต้มอันดับที่ห้าส่วนคอตคูล่าครับอันดับสุดท้ายเลยครับอันดับที่สิบสอง สิบสามนัดชนะหนึ่งเสมอห้าแพ้เจ็ดยิงได้แปดเสียสิบหกครับมีอยู่แปดแต้มนัดล่าสุดของ ที พี เอส นะครับบุกไปชนะ แจ๊บนะครับหนึ่งประตูต่อสอง สิบเกมหลังสุดครับชนะสี่เสมอสามแพ้สามชนะออสอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีหกจากสิบเกมส่วนทีมเยือนนะครับคอตคูล่าเนี่ยเกมล่าสุดก็แพ้กับมิเคแลนนะครับสองประตูต่อสี่ สิบเกมหลังสุดเนี่ยชนะสองเสมอสามแพ้ห้าชนะออสอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีสี่จากสิบเกมการเจอกันครั้งหลังสุดครับเป็นการเจอกันที่บ้านของคอตคูล่าเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนการเจอกันครั้งหลังสุดที่บ้านของ ที พี เอส ก็เสมอกัน สองสอง ครับคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันนะครับ ที พี เอส ตูคูชนะไปสองครั้งเสมอกันแปดครั้งแล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับเป็น ที พี เอส ทำได้ดีกว่าแต่ส่วนมากหนักไปทางเสมอกันนะครับเสมอกันแปดครั้งในสิบครั้งหลังสุดผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนนะครับไม่มีทั้งคู่นะครับ นัดต่อไปของทั้งคู่ครับ ที พี เอส ตูคู่จะได้พัก แปด วันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับยาโลครับอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับส่วนคอตคูล่าเนี่ยจะได้พัก เก้า วันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับ เอช ไอ เอฟ เค นะครับอันดับที่ หก ครับสถิติเตต้าราคากระชากใจของคู่นี้ครับ ที พี เอส ตูคูครับเล่นในบ้าน หก เกมหลังสุดไม่ยิงไปแค่ หนึ่ง เกมครับแต่ ที พี เอส ก็เสียประตูใน สิบสอง เกมหลังสุดครับคอตโคล่าชนะ ที พี เอส ในเกมเยือนครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะเอ้ย สองพันสิบหก นะครับย้อนกลับไปนานเลยทีเดียว สองพันสิบหก นะครับที่เป็นการชนะของคอตโคล่าในการมาเยือน ที พี เอส ครั้งสุดท้ายแล้วก็คอตโคล่าครับไม่ชนะใน ห้า เกมหลังสุดครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาให้ ที พี เอส ครับต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับจ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง สูงต่ำ เก้าสิบ นาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงที่ หนึ่ง ลูกจ่ายที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก กระแสการเล่นจากเอเชียบุ๊กกี้ไม่มีนะครับ วิเคราะห์เกมที่น่าจะเกิดขึ้นครับจากข้อมูลข้างต้น ที พี เอส เนี่ยเจ้าบ้านอันดับที่ห้าของตารางครับเหนือกว่าคอตโคล่าอันดับสุดท้ายอยู่ที่ สิบเอ็ด แต้มนะครับคะแนนเยอะกว่ากัน สิบเอ็ด แต้ม ที พี เอส ตูคูเนี่ยแม้ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยพวกเขาจะจบที่อันดับที่สองนะครับแต่ก็ยังเลื่อนชั้นไม่สำเร็จสักทีนะครับที่สำคัญเนี่ยปีนี้ยังเริ่มต้นได้อย่างไม่แข็งอย่างไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นักนะครับส่วนคอตโคล่าครับปีนี้เองเนี่ยก็ไม่มีใครคิดเหมือนกันว่าจะมาอยู่ในจุดนี้ได้นะครับพวกเขาจบอันดับที่แปดนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาจบอันดับที่ห้าเลยนะครับเลยเป็นอะไรที่งงกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคอตโคล่าครับถึงได้หลุดฟอร์มขาดความมั่นใจขนาดนี้ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันเนี่ยขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ครับคุณที่ลูกจมขอให้ รองคอตโคล่าลูกควบลูกครึ่ง ทั้งคู่เนี่ยเป็นทีมที่ดีในฤดูกาลก่อนครับจริงๆเนี่ยโดยศักยภาพของทีมเนี่ยสามารถบินสูงกว่านี้ได้นะครับลุงมองว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีคุณภาพใกล้เคียงกันด้วยซ้ำครับเพียงแต่ฤดูกาลนี้ทั้งสองทีมเนี่ยเริ่มต้นไม่ดีเลยโดยเฉพาะคอตโคล่านะครับดังนั้นเนี่ยราคาเปิดมาให้ ที พี เอส ต่อถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับลุงมองว่าเยอะไปนะครับ ที พี เอส เนี่ยอาจจะดีกว่าแน่นะครับแต่ชนะขาดสองลูกขึ้นไปหรือเปล่านะลุงว่าคอตโคล่าก็ต้องมาสู้มาหวังแบ่งแต้มครับราคาเปิดมาเนี่ยให้คอตโคล่าแพ้หนึ่งลูกยังได้เงินครับลุงมองว่าคอตโคล่าหนีตายหน้ารองหน้าลุ้นนะครับสามครั้งหลังสุดที่เจอกันเนี่ยก็ออกเสมอทั้งสามครั้งนะครับทีมไม่ต่างกันเท่าไหร่กัดฟันรองไปได้ครับ ผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับลุงจมให้ไปที่ดอกจันสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ชอบเหลี่ยมนี้นะครับ สำหรับ ที พี เอส ครับมีเพียงกานิสตานนะครับแล้วก็มิเคลี่เท่านั้นที่ทำประตูได้มากกว่านะครับ ที พี เอส ยิงได้อย่างน้อยสองลูกในห้าจากหกเกมลีกหลังสุดนะครับแล้วก็ห้าเกมนั้นเนี่ยจบที่สกอร์สูง สองจุดห้า ส่วนคอตโคล่าเนี่ยแม้จะอยู่ท้ายตารางครับแต่ก็ยิงไม่ได้แค่นัดเดียวจากหกเกมหลังสุดครับแล้วก็ในสามเกมนั้นเนี่ยจบด้วยการทำประตูอย่างน้อยถึงสามประตูนะครับนี่สนับสนุนเหตุผลข้างบนนะครับที่ควรจะลอง เค พี วี คอตโคล่านะครับเกมนี้น่าจะออกสกอร์สูงนะครับเพราะว่าคอตโคล่าเนี่ยก็มีศักยภาพในการทำประตูเหมือนกันสกอร์ที่คาดครับคิดว่า ที พี เอส ตูคูครับชนะสองประตูต่อหนึ่งแต่เราจะได้ตังค์ครับส่วนสูงครึ่งแรกหนึ่งลูกครับลุงจบว่าน่าสนใจนะครับรอเลทต่ำแล้วค่อยกดคู่นี้ครับส่วนตัวเน้นไปที่ดอกจันสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ส่วนเช่นเคยครับอีกสองทีมที่ลุงจมขอฝากไว้เป็นแนวทางเอาไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยนะครับคู่แรกครับไปกันที่ยูโร ยู สิบเก้า นะครับเป็นการเจอกันระหว่างโปรตุเกส ยู สิบเก้า จะเตะกับอิตาลี ยู สิบเก้า ครับเตะกันในเวลาห้าทุ่ม ภาพรวมนะครับคู่นี้เป็นเกมในกลุ่ม A ครับทั้งคู่แข่งไปแล้วหนึ่งเกมครับอิตาลีแข่งไปแล้วหนึ่งนัดชนะหนึ่งนะครับแล้วก็ยิงได้สี่เสียศูนย์นะครับมีอยู่สามแต้มเต็มโปรตุเกสชนะเช่นกันนะครับแข่งหนึ่งนัดชนะหนึ่งนัดยิงได้สองเสียศูนย์ครับมีอยู่สามแต้มเต็มครับ เกมนัดล่าสุดของโปรตุเกสนะครับก็ชนะโปแลนด์ ยู สิบเก้า ศูนย์ประตูต่อสอง สิบเกมหลังสุดเนี่ยชนะถึงเก้าครับเสมอหนึ่งแล้วก็ไม่แพ้เลยครับชนะออสอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีหกจากสิบเกมส่วนอิตาลีครับเกมล่าสุดก็ชนะมอลตาครับเจ้าภาพร่วมไม่ใช่เจ้าภาพร่วมสิเจ้าภาพเดี่ยวนะครับจำผิดกับ ยู ยี่สิบเอ็ด อ่าอิตาลี ยู สิบเก้า ชนะมอลตานะครับ ยู สิบเก้า ศูนย์ประตูต่อสี่ครับถล่มเจ้าภาพไปนะครับสิบเกมหลังสุดของอิตาลีเนี่ยชนะหกเสมอสองแพ้สองชนะออสอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงเนี่ยมีหกจากสิบเกมครับการเจอกันครั้งหลังสุดระหว่างโปรตุเกสกับอิตาลี ยู สิบเก้า เนี่ยก็โปรตุเกสชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องนะครับคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันโปรตุเกสชนะไปห้าครับเสมอสองอิตาลีชนะไปสามครั้งเป็นโปรตุเกสทำได้ดีกว่านะครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับนี่น่าจะเป็นเกมที่ใหญ่ที่สุดของกลุ่มนี้แล้วนะครับกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆเหมือนจะแข่งกันสามทีมด้วยซ้ำนะครับว่าเจ้าภาพมอลต้าเนี่ยดูทรงแล้วไม่น่าจะต้านพวกนี้ไหวนะครับอิตาลีโปรตุเกสโปแลนด์นะครับเกมแรกเนี่ยอิตาลีอัดมอลต้ามาถึงสี่ประตูต่อศูนย์โปแลนด์เองเนี่ยเอาจริงๆก็ดูยังดูห่างจากสองทีมนี้นะครับโดนโปรตุเกสอัดไปในเกมแรกสองประตูต่อศูนย์ผู้เล่นของโปรตุเกสแล้วก็อิตาลีเนี่ยต่างเป็นดาวรุ่งในทีมชั้นนำของลีกตัวเองครับในรอบคัดเลือกเนี่ยโปรตุเกส ยู สิบเก้า เผาโครเอเชียแล้วก็สาธารณรัฐเช็กอย่างง่ายดายครับขณะที่อิตาลี ยู สิบเก้า เนี่ยในรอบคัดเลือกผ่านมาทั้งเยอรมนีแล้วก็เบลเยียมครับบอกคุณภาพทีมคุณภาพของทีมได้เป็นอย่างดีครับเกมนี้เนี่ยเหมือนเป็นเกมตัดสินแชมป์กลุ่มเลยทีเดียวนะครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคุณนี่ลุงจบให้ ต่อโปรตุเกส ยู สิบเก้า นะครับราคาเสมอ อิตาลีเนี่ยที่เรียกได้ว่าเหงื่อไม่ทันออกด้วยซ้ำนะครับในเกมชนะกับมอลตาในทางกลับกันครับโปรตุเกสแสดงให้เห็นถึงเกมคุณภาพนะครับในเกมที่ชนะโปแลนด์ ยู สิบเก้า นะครับสองประตูต่อศูนย์ในรอบแบ่งกลุ่มของรอบคัดเลือกเนี่ยโปรตุเกสไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียวนะครับโปรตุเกส ยู สิบเก้า มีเกมรับที่แข็งแกร่งแล้วก็กองกลางที่ยอดเยี่ยมครับส่วนเกมกับอิตาลี ยู สิบเก้า เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ที่สูสีที่สุดนะครับของคู่นี้นะครับในกลุ่มนี้ด้วยนะครับแต่อิตาลีเนี่ยก่อนเกมจะเจอกับมอลต้าเนี่ยสะดุดเสมอมาสองนัดครับลุงมองว่าโปรตุเกสเนี่ยเหลื่อมกว่านิดๆครับแล้วถ้าเกิดถ้าเกมนี้ชนะเนี่ยเกมต่อไปเจอกับมอลต้าเนี่ยแทบจะการันตีแชมป์กลุ่มได้เลยนะครับถ้าจะมีคนชนะขอชี้ไปที่โปรตุเกส ยู สิบเก้า ครับสูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า ลุงจบให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ สองจุดห้า ครับเน้นดอกจันสกอร์ต่ำ สองจุดห้า ครับเกมนี้อย่างที่บอกไปนะครับเป็นเหมือนเกมตัดสินแชมป์กลุ่มด้วยคุณภาพของทั้งสองทีมในเกมนี้สูสีคู่คี่กันแน่ครับโปรตุเกสกองหลังเหนียวแน่นนะครับอย่างที่บอกไปว่าไม่เสียประตูเลยนะครับแม้แต่ลูกเดียวในรอบคัดเลือกนะครับส่วนอิตาลีเนี่ยดีเอ็นเอเกมรับมีในทุกชุดครับตั้งแต่ชุดใหญ่ชุดเล็กชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ชุด ยู สิบเก้า นะครับไม่ต้องห่วงเลยเกมรับดูแล้วเหนียวแน่นทั้งคู่ครับเกมนี้น่าจะชิงจังหวะกันที่ความผิดพลาดนะครับลูกเดียวน่าจะมีผลได้เลยครับให้ไปทางสกอร์ต่ำครับสกอร์ที่คาดคิดว่าโปรตุเกสชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกนะครับไม่เปิดนะครับเน้นครับคู่นี้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ สองจุดห้า ส่วนอีกคู่ที่เอามาฝากกันนะครับก็ยังเป็นเกม ยู สิบเก้า นะครับในกลุ่มเดียวกันเลยครับมอลต้าจะเจอกับโปแลนด์นะครับ ยู สิบเก้า นะครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองสิบห้านาที ภาพรวมครับคู่นี้ก็เป็นทีมในกลุ่ม A นะครับทั้งคู่เลยทั้งคู่เนี่ยแพ้มาในนัดแรกครับโปแลนด์แข่งมาหนึ่งนัดแพ้นะครับก็แพ้ให้กับโปรตุเกสไปศูนย์ประตูต่อสองส่วนมอลตาครับแพ้อิตาลีไปศูนย์ประตูต่อสี่ครับ นัดล่าสุดนะครับมอลตาอย่างที่บอกไปครับแพ้อิตาลีไปนะครับสิบเกมหลังสุดของมอลตาครับชนะแค่หนึ่งเสมอศูนย์แล้วก็แพ้ถึงเก้าครับชนะออสอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็สกอร์สูงเนี่ยมีศูนย์นะครับเอ้ยมีอยู่สิบเกมเลยนะครับมีสิบเกมโอ้โหแต่ส่วนมากเนี่ยโดนหนักไปทางโดนถองนะครับสำหรับมอลตา ส่วนโปแลนด์ครับก็แพ้ในเกมแรกโปรตุเกสนะครับศูนย์ประตูต่อสอง สิบเกมหลังสุดของโปแลนด์ครับชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ชนะออสอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีห้าจากสิบเกมการเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้ย้อนกลับไปนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับเป็นเกมอุ่นเครื่องก็โปแลนด์อัดมอลต้าไปหนึ่งประตูต่อห้าครับสามครั้งที่เจอกันครับโปแลนด์ชนะทั้งสามครั้งครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับเจ้าภาพมอลต้านะครับมอลต้า ยู สิบเก้า เนี่ยโดนอิตาลีถล่มไปอย่างที่บอกนะครับวันนี้เนี่ยมอลต้ามาเจองานหนักอีกครั้งครับเมื่อต้องเจอกับโปแลนด์ที่แพ้มาในเกมแรกครับเกมนี้เนี่ยคนแพ้แทบจะการันตีตกรอบแน่นอนครับดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้ต้องจบให้ดอกจันต่อโปแลนด์ครับสองลูกครึ่ง เอาจริงๆเนี่ยมอลต้า ยู สิบเก้า ถ้าไม่ได้เป็นเจ้าภาพคงไม่ได้เล่นในรอบสุดท้ายอย่างแน่นอนครับดังนั้นไม่มีใครคิดว่ามอลต้า ยู สิบเก้า จะชนะนะครับปัญหาอยู่ที่ว่าจะโดนกี่ลูกเท่านั้นโปแลนด์เนี่ยเกมแรกแพ้มานะครับเกมนี้ต้องชนะเพื่อรักษาความหวังในการเข้ารอบด้วยคุณภาพของทีมที่เหนือกว่ามากครับโปแลนด์ชนะแน่ครับแล้วก็ด้วยความที่เกมแรกเนี่ยแพ้มาถึงสองลูกครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดีในการเรียกลูกได้นะครับคืนกลับมาให้เป็นบวกให้เป็นบวกนะครับคิดว่าเกมนี้เนี่ยยังไงโปแลนด์ก็ควรจะยิงถล่มตุนไว้ก่อนนะครับมอลต้า ยู สิบเก้า เนี่ยจะเอาเอาเอาอะไรมาสู้นะครับยี่สิบเกมหลังสุดของมอลต้า ยู สิบเก้า เนี่ยแพ้ไปถึงสิบเก้าเกมนะครับต่อโปแลนด์ ยู สิบเก้า ไปเถอะครับสูงต่ำเก้าสิบนาทีนะครับกำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า ลุงจมให้ไปที่สกอร์สูง สามจุดห้า ครับกำแพงสูงเนี่ยบังคับให้โปแลนด์ต้องยิงห่างอย่างน้อยสามลูกถึงจะได้เงินนะครับกำแพงเต็งนะครับถ้ายิงถึงสามได้ก็น่าจะลุ้นอีกลูกได้นะครับไปทางสกอร์สูงนะครับลุ้นโปแลนด์ ยู สิบเก้า ถล่มนะครับคิดว่าสกอร์ที่คาดนะครับโปแลนด์ ยู สิบเก้า ชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกไม่เปิดนะครับคู่นี้ส่วนตัวให้ดอกจันไปที่ต่อโปแลนด์ ยู สิบเก้า นะครับสองลูกครึ่งครับ สรุปทั้งสามทีมที่ลุงจมสี่สามสามให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ ใจดีให้ฟรีทั้งสามตัวครับคู่แรกครับให้ร่อง เค พี วี คอตโคล่านะครับลูกควบลูกครึ่งครับแล้วก็เน้นไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ครับแล้วก็คู่ต่อมาครับให้ต่อโปรตุเกส ยู สิบเก้า ครับราคาเสมอแล้วก็เน้นไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ สองจุดห้า ครับส่วนคู่สุดท้ายครับให้ต่อโปแลนด์ ยู สิบเก้า นะครับสองลูกครึ่งแล้วก็ไปที่สกอร์สูง สามจุดห้า ครับ ทั้งหมดครับก็เป็นทีมที่ลุงจมชอบในวันนี้ถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันครับแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มา ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ จะให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทัศนะทีเด็ดที่นี่ทีเดียวครับทุกบ่ายสองมาเจอกันฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆบวกๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ